เป็นฟิลเลอร์แบรนด์แรกนะครับที่ใช้ตัว hyaluronic acid คู่กับตัว glycerol หนึ่งบวกหนึ่งมากกว่าสองนะครับช่วยให้ผลลัพธ์เนี่ยการชุ่มชื้นเนี่ยดีมากขึ้นนะครับสวัสดีครับหมอนิ้งนะครับผมนายแพทย์ธนพัฒน์ธนสมบูรณ์นะครับวันนี้นะครับอยู่ในรายการหมอขอเคลียร์นะครับวันนี้จะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องฟิลเลอร์งานผิวนะครับ
Belotero Revive คืออะไรและดีกว่าตัวอื่นยังไงคะ
Belotero Revive นะครับผมเป็นฟิลเลอร์งานผิวตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้าไทยแล้วก็ผ่านอย.มานะครับมันดียังไงนะครับมีประโยชน์ยังไงแล้วก็แตกต่างจากตัวอื่นยังไงนะครับเดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กันดูนะครับอ่ะปีนี้เป็นเทรนด์ที่งานผิวเนี่ยมาแรงมากๆนะครับผมซึ่งหัตถการอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับงานผิวเลยก็คือฟิลเลอร์งานผิวนะครับเป็นฟิลเลอร์งานผิวโดยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยไปที่ชั้นตื้นๆนะครับใช้ตัวฟิลเลอร์เนื้อนิ่มที่กลืนกับผิวได้ดีนะครับฉีดไปเพื่อให้เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเพราะตัว hya cross-link นะครับมันจะทำให้อยู่ได้นานนะครับแตกต่างจากไฮยาที่อ่ะเป็นทาแบบฉีดแบบ non cross-link นะครับซึ่งตัวเนี้ยพอมัน cross-link แล้วมันจะค่อยๆย่อยสลายไปก็อยู่อยู่ที่ผิวเราประมาณสัก หกถึงเก้า เดือนนะครับจะทำให้ผิวเรามีความอุ้มฟูนะครับแล้วก็อิ่มน้ำมากขึ้นนะครับจะกักเก็บน้ำได้มากขึ้นซึ่งตัว Belotero Revive เนี่ยก็เป็นตัวใหม่เพื่อตอบโจทย์แก้ปัญหาตัวนี้เป็นฟิลเลอร์แบรนด์แรกนะครับที่ใช้ตัว hyaluronic acid คู่กับตัว glycerol ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในการกักเก็บน้ำทั้งคู่เลยนะครับตัว Belotero Revive จะมีตัว hyaluronic acid ประมาณ ยี่สิบ มิลลิกรัมนะครับผมแล้วก็ไปบวกกับ glycerol ดังนั้นออกฤทธิ์สองอันนะครับหนึ่งบวกหนึ่งมากกว่าสองนะครับช่วยให้ผลลัพธ์เนี่ยการชุ่มชื้นเนี่ยดีมากขึ้นนะครับสำหรับตัวฟิลเลอร์ตัวนี้นะครับก็จะมาแก้ปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์ในลักษณะผิวสี่มิตินะครับคือหนึ่งคืออิ่มฟูนะครับผิวเรียบเนียนผิวเด้งนะครับผมแล้วก็ผิวชุ่มชื้นฉ่ำวาวนะครับแก้ปัญหาเรื่องของริ้วรอยได้นะครับผมเรื่องของรูขุมขนนะครับแล้วก็ผิวแห้งแตกนะครับแล้วก็ผิวไม่แข็งแรงครับสำหรับตัวฟิลเลอร์นะครับงานผิวดีกว่าแบบอื่นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าที่ผมพูดไปในคลิปนะครับตัวไฮยาแบบ cross-link เนี่ยมันจะอยู่ได้นานมากกว่าปกตินะครับดีกว่าการฉีดพวก meso นะครับที่ฮิตๆกันนะครับก็มีหลายตัวซึ่ง meso บางตัวนะครับที่เอามาฉีดบางทีอาจจะยังไม่ผ่านอย.หรือฉีดไปแล้วผลลัพธ์อยู่ได้แค่ประมาณแป๊บเดียวนะครับแต่สำหรับคนที่ต้องการฉีดงานผิวนะครับแบบไม่ต้องฉ่ำวาวมากนะครับแต่ผิวก็มีความฟูมีความฉ่ำเหมือนกันนะครับก็จะใช้เป็นตัว Restylane Original Skin Booster นะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็น Skin Booster ตัวแรกที่ทำมาเพื่อฟิลเลอร์งานผิวอยู่แล้วนะครับสามารถใช้ได้ทั้งสองตัวแล้วฟิลเลอร์ที่ฉีดงานผิวก็คืออยู่ได้ยาวนานมากขึ้นครับฟิลเลอร์งานผิวเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือจะต้องฉีดกับแพทย์ที่มีประสบการณ์การใช้ฟิลเลอร์ค่อนข้างชำนาญนะครับเพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยเป็นหัตถการที่เมื่อมีเกิดปัญหาแล้วนะครับอาจจะการแก้ไขได้ลำบากนะครับก็แนะนำว่าลองปรึกษาแพทย์นะครับให้แพทย์เป็นผู้ประเมินแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับปัญหาเรานะครับครับและที่ใจรักคลินิกนะครับก็จะดูแลเรื่องเคสฟิลเลอร์เนี่ยเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเราจะมีเทคนิคในการฉีดฟิลเลอร์นะครับที่ปลอดภัยผสมผสานคู่กับหัตถการอื่นๆนะครับให้ผลลัพธ์ของการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ตรงจุดมากขึ้นนะครับประหยัดฟิลเลอร์มากขึ้นแล้วก็ ดีกว่าอยู่ได้ยาวนานมากขึ้น เรามีการ training นะครับเป็นประจำนะครับ ไม่ใช่ว่าเออได้ product มาก็มาฉีดเอามั่วๆนะครับผมดังนั้นความปลอดภัยของคนไข้และผลลัพธ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยนะครับยังไม่เคลียร์ประเด็นไหน หรือสงสัยในเรื่องของฟิลเลอร์งานผิวนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวหมอจะมาเคลียร์ให้คลิปหน้านะครับ